แหนมเฮ็ดเอง อู้ หอม หอมมาก ป๊าด แซ่บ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  คำใหญ่ๆ นะจ๊ะ แซ่บ มาเด้อ สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องกา กับบรรยากาศมุมดอกไม้หน้าบ้านคือเก่าค่ะพี่น้อง เอ้ย สาวเดือนได้อีหยัง <laughs> มาสู่อยู่สู่กิน เพิ่งลงมาจากเขาเก็บเห็ด สาวเดือนคั่นส้มผักไว้ได้จ้ะเด้อ กับเฮ็ดแหนมไว้ อันนี้เฮ็ดได้ 3-4 มื้อเลยพี่น้อง เฮามาเบิ่งค่ะ อันนี้แหนมนี้ แหนมนี้ครึ่งกิโลนะ มีขั้นตอนวิธีทำให้ดูด้วย มีแต่คนขอ สูตรสาวเดือนนะ มาจะเฮามาผ่าเบิ่ง ผ่าครึ่งเนาะ แห้งดีเลยจ้ะ มันแดด ผ่าเบิ่ง แหนมยักษ์ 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 แหนมเฮ็ดเอง อู้ หอม หอมมาก หอมมาก แหนมทำเอง ส้มผักทำเอง ทำเองทุกอย่าง มาเด้อบัดนี้พี่น้องจ้า มีบักพริกนี่ล่ะจ้ะ พริกลูกโดด มีส่ำนี่ล่ะจ้ะ พริกให้สามีซื้อให้อยู่ ลาวไปหาหมอตรวจสุขภาพ มาบัดพี่น้องค่ะ กับส้มผัก ส้มผักก็เป็นผัก <laughs> ผักกะหล่ำ ผักชี คือเก่าค่ะ สลัด บ่มีหยังหลายค่ะ ผักก็บ่ได้ไปซื้อ อีแมงคุนแมงวันนี่แหม บ่ได้กินอันนั้นจ้ะ บ่ได้กินหม่ำกินเนื้อเนาะ มาเด้อบัดนี้ <laughs> หม่ำเนื้อแซ่บๆ นำข่อย ขาดบ่ได้ดอกจ้ะ เจ๊เมีย โอ้ย ไปเก็บเห็ด แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อน แดดโพ ถ้าฮ้อนก็ฮ้อนนะคะ ถ้าหนาวก็หนาว โพดหนาวโพ มาบัดพี่น้องจ๋า อย่าซางแมวเป่า กินก่อนข้าว เพิ่นว่ามันจั่งบ่เป็นซาง <laughs> อู้ ลมคือเก่าค่ะ ลมดี แคนดีแท้ ป้า แซ่บแท้ มาแซ่บแท้ มา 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 บัดมีข้าวเหนียวพร้อมจ้ะ ขาดไปดอกจ้ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ที่บักใหญ่ ภูมิใจดีจ้ะ อุ่นใจดีมาก พี่น้องเอ้ย ทางนี้ก่อนเฮา ป๊าด แซ่บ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  คำใหญ่ๆ นะจ๊ะ แซ่บ มาเด้อ ไป ครับ ส้มผัก ผักกะหล่ำกับผักหอม ระบาดกระสวนด้วย ต้นหอมมาสวน ยามใดก็แซ่บ แมงวันหลายค่ะ อากาศร้อน เป็นสิแหละ ก็จะกินเนื้อ ส้มดีดีค่ะ ส้มดีมาก ผักต้นพริกเขามีสำเร็จเนาะ ดีนะ ข้อยมีแนวกิน กลับมาจากเขาก็ได้กิน ปวดขา ไปย่างอ่ะ ภูเขา ปวดหลังคัก สากโดนๆ ไปย่างเนาะ ท่านนี่ตัดขาอยู่ ตัดขาเฮ็ดอันมันปูนะ ไว้คุณสามีทอดใส่ไข่ ครับผม มาได้จ้ะ ขาดไม่ได้ อาหารบ้านเฮา จกบ่ได้ ถ้าตากแดดแล้วสิแห้งแน่นดีค่ะ มันสิรัดโตเข้าค่ะจ้ะ แซ่บ ส้ม ส้มแซ่บ ฮ้อนบ่ ข้อยเฮ็ดได้ 4 มื้อแล้วพี่น้อง นี่ตากแดด เป็นดีครับ ก็แซ่บแต่ แซ่บแต่คราวก่อนอีก คราวก่อนมันไม่มีแดดนะ คราวก่อนนี่ ตากลมตากแล้งไป ให้มันได้แดดมันสิแน่นดีจ้ะ หม่ำ หม่ำส้มแซ่บ ลม หลับ หลับเนาะ เมื่อย ส้มผักก็แซ่บ กันเอง ส้มแซ่บ ยังหวานเนี่ย เอามากินกับหยัง ผักสลัด <laughs> เอาไปลอยไป กับหม่ำเนาะ กับหม่ำ ลมดี สิหลับ สิไปฮับลูกเนาะ ก็สิไปฮับลูกค่ะ เอาลงมา ไกลโพด กินข้าวแล้วก็สิไปฮับลูก เลี้ยงลูกต่อ ไปรษณีย์มา เลี้ยงลูกต่อค่อย เขามีใหญ่มาพี่น้องมา ฟ้าวมาฮับลูกเด้อพี่น้อง ลงจากเขามาก็มาจวดเลยค่อย ดี กลับมาค่อยมานึ่งข้าวเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> มาเขาแบบ ไปรษณีย์ เป็นเมนูหยังเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ เฮ็ดบ่แกงนะจ๊ะ เบื่อแล้วแกง ก็สิเฮ็ดให้เมนูแซ่บให้เบิ่ง เห็ดผึ้ง ผึ้งขาแดง คำใหญ่เลย แซ่บ มีแฮงเลย หายเมื่อย กินไปสิหลับ เมื่อยแล้ว ลมดีแบบ บ่ต้องถามว่าเมืองนอกมีแมงวันบ่ มีแล้วจ้ะ ทุกวันนี้มันร้อนขึ้นจ้ะ มีคนถามว่าดอกอิหยัง อ่านชื่อบ่ออก <laughs> ถ้าปลูกแล้วนางสิขึ้นมาเองทุกปีเลยค่ะ นางสิเหี่ยวแห้ง พอถึงฤดูกาลนางก็สิป่งยอขึ้นมา เป็นพุ่มไสวสวยงาม ดอกอีหยังเดี๋ยวข้อยสิบอก เดี๋ยวถามย่าก่อนเด้อ <laughs> แล้วไปแปลฟัง <laughs> มันมีชื่ออยู่ <laughs> เห็นบ่คะ มีกระดาษปักชื่อไว้อยู่ งาม มีหลายสีเลยจ้ะ สีฟ้าก็มี แพง <laughs> อันนี้ 25 ยูโร เงินไทยก็เป็นพันกว่า ต้นละพันกว่า <laughs> 25 ยูโร แต่ว่ามันอยู่ได้โดนจ้ะ สวย ดอกลาเวนเดอร์กำลังขึ้นเต็มอะ เดี๋ยวนางขึ้นสิถ่ายเบิ่งค่ะ ข้างหลังก็ดอกไม้เต็มเลยค่ะ หน้าดอกไม้ หลายโดดแล้วก็เผ็ดเนาะ เนี่ย <laughs> ส้มน้ำส้มผักเปรี้ยวๆ กินชมวิวไปพี่น้อง อ๋อ แดดฮ้อนดีจ้ะ 22 23 องศาแหละ แดดดีอยู่ แล้วก็ฝนตกอีกจ้ะ พยากรณ์อากาศมา เดี๋ยวฝนตก แซ่บหลาย บ่เบิดเด้อค่ะ เอาละค่ะพี่น้องจ๋า สาวเดือนนั่งกินครึ่งหนึ่งจนเบิดเลยจ้ะ ใช้เวลาการกินเนาะ นั่งชมวิวไปนำ ครึ่งหนึ่งก็สิเก็บไว้กินเนาะ ก็ส้มผักเหลือหน่อยหนึ่ง ในกระปุกมีอยู่ ก็แซ่บ ตัวจะค้ำก่อนเด้อ ต้องออกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอ้วน กินหลายเดี๋ยวอ้วนเด้อจ้ะ ข้าวเหนียวเนี่ย โอ้โห ตัวดีนะจ๊ะ แล้วพี่น้อง มาคลิปนี้ของสาวเดือน แต่เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ทางสาวเดือนไกลบ้าน สาวเดือนคำตาสวด สาวเดือนชาแนล ฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจสาวเดือนด้วยจ้ะเด้อ ก็ฮอดฤดูกาลเก็บเห็ด แต่สิพาไปค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งทำงาน อาจจะได้ทำงาน อาจจะไม่ค่อยมีเวลานะจ๊ะ <laughs> แต่สิพาไปอยู่ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ